โอ้ ครับ เนี่ย ลูกใหญ่ๆ ครับผม ลูกใหญ่ๆ ครับผม นี่ครับผม ใหญ่มาก นี่ฮะ โอ้ ครับ ดูครับ เป็นไงครับ โอ้ สวยงามครับผม ดูครับ เก็บให้นายจ้างครับผมนี่ สวยๆ งามๆ ครับ โอ้ย ยาเฟ่นะฮะ ยาเฟ่ สวยงามมากครับ ดูครับ นี่ โอ้ นี่ครับผม สวยๆ ครับ ดูครับนี่ สุขหรรษาครับผม มาเก็บให้นายจ้างครับผม นี่ครับ ทุกๆ ศุกร์ก็จะประมาณนี้แหละครับ ทุกศุกร์ก็จะเก็บให้นายจ้างครับ นี่ ดูครับ โอ้ เป็นไง สวยงามครับ อุ้ย ใหญ่มากครับ ดูลูกนี้ สวยงามไหมครับ นี่ครับ ลูกสวยๆ ครับ โอ้ ดูครับ ความสวยงามของผม นี่ฮะ สตรอว์เบอร์รี่ครับ สวยงามมากครับ สดๆ จากสวนครับผม เป็นไงฮะ แดงฉ่ำ สวยงาม นี่ฮะ สตรอว์เบอร์รี่ครับ ที่สวนของเราครับผม สวยงามมาก